วันนี้พามาแบงค์ชาติกันครับเพื่อนๆ ก็แบงค์ชาติเนี่ยก็ได้ร่วมกับกระทรวงการคลังเปิดโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้นะครับ เขาเพราะว่า ตอนนี้แบงค์ชาติเนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องหนี้สินครัวเรือนซึ่งมันเยอะมากๆนะครับเขาก็เลยจะ มีการ ร่วมมือกับกระทรวงการคลังเพื่อดึงบริษัท บริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือเรียกสั้นๆว่าแซมเนี่ยจะมารับซื้อหนี้ของลูกหนี้กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเป็นหนี้เสีย แล้วซึ่งบริษัทเนี่ยผมเรียกสั้นๆว่าแซมแล้วกันนะครับเขาก็จะมีการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ คนที่เป็นหนี้เนี่ยใช้หนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อความสะดวก นะแล้วก็พอปลดหนี้เสร็จเนี่ยก็กลับมาเป็น ลูกค้าชั้นดีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็รอท่านรัฐมนตรีคลังนะครับ
เรามา
<laughs> ก็มีการพูดคุยกันนิดนึง
สบายเดี๋ยว
พี่เอกอะสบายดีไหม
โน้ วันนี้มึน
วันนี้ดูไม่สบายนะคะ
วันนี้ดูมึนตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดเลยครับครับครับ ครับ โอเคให้เริ่มเลยไหมครับ ครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกับโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้นะครับ ก็โครงการนี้จริงๆต้องบอกว่า เป็นโครงการหนึ่งในโครงการสำคัญของ รัฐบาลนะครับ ที่จะมาช่วยในการลดหนี้ ของภาคประชาชนนะครับและเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนก็ตามนโยบาย Quick Big Win ของนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับเป็นอันนี้เป็นเสาที่2ของโครงการ Quick Big Win ก็คือกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวแต่อันนี้เป็นโครงการที่ไปช่วยชีวิตประชาชนคนที่เป็นหนี้ที่มีหนี้ เป็น NPL ต่ำกว่า 100,000 บาทก็มีเป็นคนหนี้รายย่อยชาวบ้านต่างๆนะครับก็มีอยู่ประมาณ 3.3 ล้านรายกว่านะครับ 4.7 ล้านบัญชีเป็นประมาณเม็ดเงินประมาณ 120,000 ล้านบาท ตรงนี้ต้องเรียนว่า เป็นการที่เราจะ ช่วยลูกหนี้ที่เป็นหนี้ NPL นะครับในอดีต แล้วก็เราจะดึงหนี้อันนี้เนี่ยออกมาอยู่ใน AMC นะครับ
เราของปากของคอนะ
ก็มีการคุยกันนิดหน่อยนะครับ คือพวกเราเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคยกับผู้ว่าแบงค์ชาติคนนี้ครับตั้งแต่อยู่แบงก์ออมสินแล้วครับ
กลัว เอาอย่างไรดี เอา detail ดีไหมครับ
ขอสำหรับประชาชนด้วยอะ
ขาขึ้นอย่าเดินขึ้นขาลงนะ
สั่นเลย
ได้ไหม โอเคครับ โครงการแก้หนี้รายย่อย AMC นะครับก็เป็น การทำงานร่วมกันนะครับ ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงคลังแล้วก็ธนาคารพาณิชย์นะครับ เหตุที่ต้องช่วยกันทำเพราะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริงๆนะครับเรื่อง หนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่ ถ้าเราไม่แก้เนี่ยนอกจากจะมีส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้ว คนที่เป็น NPL คนที่เป็นหนี้มากๆเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เขาก็จะไม่ดีและมีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามของ ธนาคารแห่งประเทศไทยในยุคนี้นะครับที่เรานอกจากจะดูแลเรื่องนโยบายทางการเงินแล้วก็พยายามมาใกล้ชิดกับปัญหา ช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาเฉพาะจุดด้วย AMC ก็เป็นส่วนแรกที่ทำถามว่าทำไมเราสนใจหนี้ AMC ที่จะโอนเข้า AMC นะครับหนี้ที่ต่ำกว่า 100,000 บาท ที่เป็น NPL เพราะว่า จำนวน 4.7 ล้านบัญชี หรือ 3.5 ล้านรายเนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ 64% ของ NPL ทั้งหมดคิดเป็นจำนวนราย มูลหนี้อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าจำนวนรายเยอะ ถ้าเราสามารถช่วยจำนวนรายที่เยอะเหล่านี้ได้เนี่ย ให้หายจากการเป็น NPL เนี่ยเขาก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะครับเพราะเขาสามารถกลับเข้าสู่ระบบ ปกติได้ ก็เป็นความพยายาม กลไกทำยังไงนะครับเรา ใน target ที่เราสนใจ 4.7 ล้านบัญชี หรือ 3.4 ล้านรายเนี่ยเราจะทำส่วนที่สามารถทำได้ก่อนเป็นเฟสครับเฟสแรกที่ทำเนี่ยก็คือเราจะโอนหนี้ของธนาคารพาณิชย์ และก็หนี้ของ non-bank ที่เป็นบริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์นะครับรวมกันตอนนี้ประมาณ 1.6 ล้านบัญชีนะครับเข้า AMC นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็คือ SAM สินทรัพย์สุขุมวิทนะครับ สินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ย กองทุนฟื้นฟูถือหุ้น 100% นะครับเพราะฉะนั้นในทางอ้อมเนี่ยก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีสิทธิ์เป็นผู้ถือหุ้น 100% ครับเราก็จะปรับ SAM ให้เป็น Social AMC นะครับไม่ได้มุ่งหวังกำไรละจะช่วยคนช่วยแก้หนี้รับภารกิจแก้หนี้ไปก็เราจะโอน 1.6 ล้านบัญชีนี้เข้าไปที่แซม แหล่งเงินก็ไม่ได้ใช้เงินจากรัฐ ใช้เงินจากเงินที่เราลดกองทุนฟื้นฟูนะครับนำส่งจาก 0.46% หรือ 0.23% ในปี 2568 ซึ่งนำเงินเนี้ยไปใช้ในโครงการคุณสู้เราช่วย แต่คุณสู้เราช่วยเนี่ยจบไปตั้งแต่ 30 กันยาที่ผ่านมาแล้วมีเงินเหลือใช้ไม่หมดนะครับเราก็เอาส่วนนี้ส่วนหนึ่งไม่มากนะครับมาทำโครงการซื้อหนี้ส่วนนี้ออกไป แต่พออยู่ที่แซมแซมได้ลูกหนี้ 1.6 ล้านบัญชีไปแล้วแซมปรับสภาพเป็น Social AMC ไม่ได้มุ่งหวังกำไรละ จะช่วยคนจะช่วยแก้หนี้คนให้หลุดพ้นจากการเป็น NPL แซมก็จะปรับโครงสร้างให้ลูกค้าแต่ละรายเนี่ย มาจ่ายชำระแบบผ่อนปรนมากๆแบบผ่อนปรนในจุดที่แบงก์พาณิชย์ปกติไม่สามารถทำได้แบบผ่อนปรนที่ปกติ AMC ปกติซึ่งอาจจะมุ่งหวังกำไรสูงสุดไม่สามารถทำได้ คร่าวๆค่าธรรมเนียมทั้งหมดก็จะถูกค่าธรรมเนียมคงค้างทั้งหมดก็จะถูกยกเว้น ดอกเบี้ยค้างทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยผิดนัดดอกเบี้ยปกติก็จะถูกยกเว้น เงินต้นก็จะถูกลด haircut ลงมา จำนวนหนึ่งนะครับ สัดส่วนมันจะมีตารางการคำนวณอยู่นะครับอาจจะ ยังไม่สามารถบอกได้แต่ว่าสัดส่วนที่สูง เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะสามารถช่วยลูกหนี้เหล่านี้ แก้การเป็น NPL ได้เร็วที่สุด ถ้าดูจำนวน 1.6 ล้านราย 40,000 กว่าล้านเนี่ย แต่คนเนี่ยติดหนี้กันโดยเฉลี่ยต่ำกว่า 30,000 บาท นั้นถ้าเขาสามารถมาชำระครั้งเดียวในจำนวนที่ไม่มากนะแล้วหลุดหนี้เลยเขาจะได้รับรหัสเครดิตบูโร ซึ่งเขาเรียกรหัส11มันจะกลายเป็นรหัสที่เขาปิดหนี้บัญชีเป็นปกติ อันนี้ก็จะเปลี่ยนจากระบบเดิมซึ่งต้องใช้คอยเวลาอีก3ปีกว่าจะกลับมาเป็นรหัสปกติได้ หรือถ้าเขาจะผ่อนชำระผ่อนได้ถึง3ปี ระหว่าง3ปี ก็รักษาเดียวกันนะครับไม่มีดอกด้วยนะก้อนนั้นที่ได้จ่ายเลยก็มาตัดจ่าย3ปี ระหว่าง3ปีก็มีรหัสที่เป็นรหัสที่ดีขึ้นกว่าการเป็นหนี้เสียแล้วพอผ่อนหมดก็กลายเป็นรหัส11แก้เป็นลูกหนี้ปกติอันนี้ก็เป็นความพยายามที่เราร่วมกันทำงานกับทุกหน่วยงานโดยหวังว่าเขาจะสามารถกลับเข้าสู่ระบบได้ ลูกหนี้ต้องทำอะไรไหมไม่ต้องทำอะไรเลยครับลูกหนี้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ การโอนหนี้จะเป็นการทำงานระหว่างสถาบันการเงินกับแซมทั้งหมด โดยที่ลูกหนี้เองจะถูกแจ้งจากสถาบันการเงินหรือแซมไปว่าหนี้ของเขาได้ถูกโอนมาที่แซมแล้วจะเป็นเรื่องดีใครได้รับ จดหมายใครได้รับการ inform notification ก็จะเป็นเรื่องดีเขาก็สามารถไปติดต่อชำระหนี้ ตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับช่วงแรกก็อาจจะขอให้ชำระหนี้ที่สถาบันการเงินเดิมไปเสียก่อนนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งอาจสัก ประมาณสักเดือนหนึ่ง2เดือนพอแซมลงระบบพร้อมมีความพร้อม กุมภาเป็นต้นไปก็จะชำระที่สถาบันการเงินเดิมก็ได้จะชำระที่แซมก็ได้นะครับก็จะผ่อนปรนมากขึ้นแล้วก็ง่ายช่องทางก็สะดวกขึ้นนะครับทั้งหมดก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้